สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์สุขุสุขคนค่ะ เมื่อนี้ค่ะหน้าที่เก่าหน้าที่เดิมภารกิจเก่าภารกิจเดิมอีกแล้วพี่น้อง ทำการส่งของให้ลูกค้าค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ผลมาแล้วของอันแรกกุ้งแห้งกุ้งฝอยพี่น้องหมอลำเดซ่าเสนอแบบอย่างคักเลยคุณน่ะกุ้ง กุ้งเพิ่นนะเพิ่นมาหากุ้งเพิ่นนะเพิ่นได้กุ้งพี่น้องบุ้ยเบิ่งจะละเบิ่งเพิ่นเฮ็ดคักขนาด อืมอันนี้กุ้งฝอยพี่น้อง เออคักของเพิ่นเนาะ <laughs> นะในรถของเฮานะคะก็ตอนนี้นะคะ ก็จะมีถั่วป่น มีถั่วขั่วเนาะพี่น้องถั่วป่นถั่วขั่ว กุนเชียงนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ยังมีอีกยังบ่ทันหมดนะคะหมอลำเดซ่าก็ย่างขึ้นหาล่ะพี่น้องลูกค้าสั่งหยังแน่นอลูกค้าสั่งหยังแน่นอว่า อืม ขึ้นไปขึ้นมาโอ้ว่าซั่น อันกุนเชียง ลูกค้าสั่ง หกบ่หรือสั่งอีหยังนี่ล่ะเพิ่นก็เลยต้องเอามาเพิ่มพุ่นข้าวหนึ่งพี่น้อง เดินน้ำตาลมาถือ คักขนาด จักหน่อยเบาหวานก็ถามหาล่ะพี่น้องบานนี้ก็กะปิแล้วพี่น้องเอ้ยกะปิปีบ อืมหลังจาก คิดพ้อแล้วว่าต้องส่งอีหยังแน่เฮาก็จัดใส่ขึ้นรถล่ะค่ะพี่น้องไป ออกเดินทางได้ค่ะทุกคนวันนี้ นะคะ การส่งของของเฮาในมื้อนี้เนาะร้านเก่าร้านเดิมนะคะ มีกะปิ ปีบ มีกุนเชียง มีกุ้งฝอย มีกุ้งแห้ง มีถั่วป่น มีถั่วขั่วพี่น้อง เออมาฮอดปึ๊บกับผลจัดการเบรกอัตโนมือนะคะ พี่น้องบ่แม่นเบรกอัตโนมัติเด้พี่น้อง <laughs> เอ้ยเนาะ ทำการจัดส่งค่ะพี่น้อง เอาปีบลงก่อนเอาน้ำเอาอันกะปิปีบลงก่อนเนาะพี่น้องนะคะ นี่ ปีบเป็นกันนักเติบตามด้วยกุนเชียงทุกคน กุนเชียงนี่เป็นกุนเชียงอย่างดีเด้อพี่น้องบ่แม่นกุนเชียงแป้งนะคะ ที่ลูกค้าเขาสั่งเนาะ กุนเชียงเยอะหน่อยเราก็ต้องเอาใส่รถเข็นค่ะทุกคนจะได้ไม่ต้องแบกหลายรอบเนาะพี่น้องเออสลายอยู่ตอนละเนาะ <laughs> ลูกไผผัวไผบุล่ะสลัดคัก อืมไปทำไมนี้สู้ก่อนตามด้วย กุ้งแห้งแล้วก็กุ้งฝอยของเรานะคะถั่วป่นบานี่แล้วก็ถั่วขั่วพี่น้อง สี่ห่อบานี่ เออมื้อนี้หลังจากเขาส่งของให้ลูกค้าแล้วกลับบ้านได้ค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิป